สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีสิงห์และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ราศีสิงห์คลิปนี้นะครับ มีคำถามพิเศษนะครับ ราศีสิงห์ความรัก ถามมาว่า เขา เขานะ เขา รักเราไหม และเขารู้สึกยังไงกับเรา อ่าคำถามในแง่ของความรักนะ โอเค ผมจะเปิดไพ่ เป็นสองกลุ่ม กลุ่มละสี่ใบ กลุ่มแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวคุณ เราก็มาดูในเรื่องของ ตัวคุณด้วย แล้วก็ดูในเรื่องของตัวเขาด้วยอ่า เอาเลือกก่อนเลือกก่อน เรามาเลือกกัน ข้างบนเนี่ยคือของคุณ อันนี้แหละของเขา เดี๋ยวเรามาลองดูคำพยากรณ์กันนะว่า มันจะเป็นยังไงบ้าง โอเค คำถามครับ เขารักเราไหม เขารู้สึกเราอย่างไร โอเค เดี๋ยวเรามา สรุปกันอีกทีว่ารักเราไหม แล้วเขารู้สึกยังไงกับเรา ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่า ตัวคุณเป็นอย่างไร อ่า ตัวคุณเป็น อัศวินถ้วย ตัวคุณเป็นอัศวินถ้วย เป็นยังไงเอ่ย ตัวคุณ smart ดูดี ดูสวยดูหล่อ อย่างนี้ใช่ไหม อ่า ความรักของคุณเป็นแบบโรแมนติก อ่า รักใครรัก รักใครรักจริง รักใครรักสนุก อ่า รักจริงรักสนุก ดูดี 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 ค่อนข้างจะดูดี มีสง่าราศี อ่า มีฐานะค่อนข้างดี ในมีหน้ามีตาในสังคมนะ โอเค ตัวเขาล่ะ เขาเปลี่ยนแปลง โอเค Wheel of Fortune เขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ในขณะที่คุณมั่นคงกับเขา เขาก็เปลี่ยนแปลง เขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ บุคลิกภาพของเขาเนี่ย เป็นคนเดาไม่ถูก เดายาก ใช่ไหมเอ่ย อืม เดาทางไม่ค่อยถูกเลย เดี๋ยวมาแบบนั้น เดี๋ยวมาแบบนี้ มันค่อนข้างจะเดาใจยาก ว่าเออเดี๋ยวชอบ เดี๋ยวไม่ชอบ คือค่อนข้างจะ เปลี่ยนแปลงบ่อยอะ มันเหมือนจะเอาใจยากนิดๆนะ อ่า แต่ตัวคุณอะ พิถีพิถัน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เป็นคนโรแมนติก เมื่อคนโรแมนติกมาอยู่กับคนที่แบบว่า ไม่หยุดนิ่งอ่ะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไงล่ะ ราศีสิงห์นะ เพราะราศีสิงห์จริงๆแล้วตัวคุณนะที่เป็นราศีสิงห์อ่ะ สวยเลิศเชิดหยิ่ง ดูดีดูเนียบ มีความโรแมนติกนิดๆ อ่า มีความโรแมนติกนิดๆด้วย เพราะฉะนั้นตัวคุณเวลาจะรักใครชอบใครมักจะเลือกรัก ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือน ไม่ ไม่อยากจะไปซ้ำแบบใคร อยากจะมีแบบฉบับเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นคู่ครองของคุณตอนนี้ อยู่ในฐานะของ Wheel of Fortune มันเหมาะกับคุณไหมมันจะส่งเสริมกับคุณไหมล่ะในเมื่อเขาเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงบ่อยจริงๆเดาใจไม่ถูกคาดเดาไม่ถูกนะ บางครั้งบางคราวความคิดเขาอาจจะหมุนวนอยู่กับที่ก็ได้ ในขณะที่คุณค่อยๆก้าวเติบโตไปอย่างช้าๆแต่เขาก็ยังหมุนวนอยู่กับที่เดิม นะราศีสิงห์คุณจะเลือกคนนี้ไหม ถ้าตัวตนเป็นแบบนี้ นะครับโอเคเรามาดูกันต่อว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไร คุณคิดยังไงก่อนคุณคิดยังไงเขา คุณมีสิ่งดีๆให้กับเขาว่าคุณพร้อมที่จะมอบใจมอบความรู้สึก มอบสิ่งดีๆให้กับเขา พร้อมที่จะให้ อ่าชาวราศีสิงห์ความรัก พร้อมที่จะให้เขาอยู่แล้ว นะ ให้ทั้งตัวทั้งหัวใจ <laughs> เรามาดูเขาสิเรามาดูเขาสิ เขายังไปสนุกกับคนอื่นอยู่เลยในขณะที่เราดีด้วยเขาก็ไม่ค่อยสนใจเรา ยังไปสนุกอยู่กับคนอื่นยังติดกับ คือเขาคนนี้ไปไหนก็มีแต่ผู้หญิงรุมล้อมมีแต่คนกรี๊ดหา ราศีสิงห์ชอบไหมล่ะคนแบบนี้ ในขณะที่คุณก็มีใจให้ไหมถือถ้วยมาให้แล้วยังยื่นถ้วยให้กับมือเขาว่าแต่เขากลับไปรับถ้วยจากคนอื่นไปรับความรู้สึกดีจากคนอื่น แสดงว่าคุณชอบเขาตรงไหน ชอบเขาที่หน้าตาความเท่เขาอะไรเขาแต่อย่างอื่นล่ะ มันคู่ควรกับคุณไหมคุณต้องคิดพิจารณาตรงนี้ด้วย นะครับเรามาดูในเรื่องของ ตัวคุณจะทำอย่างไร ควรทำอย่างไรดี คุณต้องรักตัวเองชาวราศีสิงห์ คุณต้องรักตัวเองมากๆนึกถึงตัวเองว่า character ของตัวเองคุณเป็นแบบนี้แล้วเขาเป็นแบบนั้นนะคุณต้องไปวิ่งไล่ไปวิ่งตามเหรอ อ่า ราศีสิงห์ราชสีห์เราจะเสียศักดิ์ศรีวิ่งไล่ตามกระต่ายอย่างนั้นเหรอ อ่าจะไปวิ่งไล่ไล่ตามพวกนั้นเหรอ ใช่ป่ะเราต้องมีศักดิ์ศรีในตัวเองนะครับเราไปดูเขาล่ะเขาทำยังไงในขณะที่เรานั่น แหม เจ็ดไม้เขาก็เป็นเจ็ดไม้ เขาก็พยายามทำของเขาอยู่อย่างนั้นแหละ เออ มีใครหลายคนคบใครหลายคนเขาก็เป็นตัวเขาแบบนี้ออกแนวจะดื้อๆด้วยซ้ำ เขาก็อยากจะทำอะไรก็ทำนึกอยากทำอะไรก็ทำเขาก็ไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจอะไรกับคุณ นะทีนี้เรามาดู ผลของการกระทำ ผลพวงของความรักในครั้งนี้เป็นยังไง โอ้ราศีสิงห์แน่นอน ปิดเลยปิดจ็อบงานรักความความรักครั้งนี้ได้เลย อืมไพ่เดชขึ้นมานี่ปิดจ็อบได้เลย เอออีกนานหรอกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงหรือเขาจะอยู่ใน control ของเขาว่าอีกนานราชินีไม้ไม่ได้เป็นง่ายๆมันซึมลึก นะมันซึมลึกมันเป็นอะไรที่ เขาเป็นของเขาแบบนี้เขาก็ตั้งใจตั้งใจทำของเขาแบบนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าราศีสิงห์คุณไปรักเขา เนี่ยคำถามที่ถามเลยรักเราไหมเขารักเราไหม ตอบได้เลยนะเขารักตัวเขาเองเขาหาความสุขสนุกสนานถ้าคุณจะไปถามหาความรักจากเขาเขาก็มีให้คุณแต่เขารักคุณแบบไหนล่ะ เออรักคุณเพราะมันมีผลประโยชน์ด้วยหรือเปล่า นะ อ่าแล้วเขารู้สึกอย่างไร รักเราไหมรู้สึกอย่างไร เขารู้สึกว่าเหมือนก็คุณก็เป็น ของเล่นชิ้นหนึ่งหรือเปล่า เป็นเหมือนแบบว่า เขาคบกับคุณแล้วคุณไปส่งเสริมให้เขาดูดีขึ้นมีเงินให้เขาใช้ ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือบางทีเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกเพราะว่า เจ็ดไม้เขาก็มีหลายๆคนที่ต้องทำต้องคอยดูแลอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้มาสนใจใส่ใจคุณอะไรมากมายนะ อืมเขาก็มีภารกิจของเขาคุณก็มีภารกิจของคุณแต่ ราศีสิงห์ถ้าคุณรักใครแล้ว มันต้องรักให้ถูกคนไง อืมไปรักผิดคนมันก็เสียใจเนอะมันก็เสียใจแย่เลยแหละอืม ด้วยบุคลิกด้วยสิ่งที่เป็นมาเนี่ย ราศีสิงห์เราเข้าใจกันดีนะราศีสิงห์ว่า มันต้องมีไว้ลายกันบ้างเออมันนอกลู่นอกทางนอกใจบางทีมันเหนื่อยเหนื่อยไล่ล่าเหนื่อยตามหาเหนื่อยควบคุมไงมัน ต้องหาคนที่เป็นคนของเราดีกว่านะคนที่เขารักเราจริงๆพร้อมที่จะทำเพื่อเราอย่างนั้นดีกว่าขอดูไพ่สรุปหนึ่งใบ ขอฟันธงปิดจ็อบงานนี้เลยว่า หาคนใหม่เธอ อ่าลองทำอะไรใหม่ๆคอคือ เด็กถือถ้วยอ่ะลองดูโอกาสลองให้โอกาสกับคนอื่นดูบ้างสิ เออลองหาจังหวะใหม่ๆโอกาสใหม่ๆลองเปลี่ยนแปลงความคิดเราใหม่ อืมไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับคนคนนี้ก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ปลาที่อยู่ในถ้วยอ่ะเออมันอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในโลกนี้ยังมีสิ่งที่เราให้ต้องพิศวงสงสัยที่ต้องเคลือบแคลงใจอยู่เสมอแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องบางเรื่องเราก็ไม่ต้องไปรู้ไปรู้ไปเห็นอะไรมั่งก็ได้เอาที่เราสะดวกสะดวกใจเอาที่เราถูกใจเอาที่เรา เขาเรียกว่าคุ้นชินดีกว่าอ่าเลือกคนที่เขาจริงใจกับเราคนหาคนที่พร้อมที่จะเดินตามเรามากกว่าดีกว่าที่เราจะไปวิ่งตามเขานะครับโอเคราศีสิงห์พอได้คำตอบแล้วนะอ่าโอเคครับ จบแล้วนะใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ